ครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ SET Index ในวันนี้นะครับ สามารถประคองตัวอยู่ในแดนบวกได้นะครับ โดยปรับตัวขึ้นนะฮะ สอง จุดนะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายรวมนะครับ ยังเบาบางอยู่นะ นะครับ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ มีจำนวนหุ้นที่ปรับตัวขึ้นทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า หลักทรัพย์นะครับ ส่วนจำนวนหุ้นที่ปรับลงเนี่ย สองร้อยสิบสี่ หลักทรัพย์นะครับ การปรับตัวขึ้นของดัชนีในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นการปรับตัวขึ้นรับข่าวนะครับ ที่ภาครัฐนะครับ มีการปรับเกณฑ์ กองทุนไทย อี เอส จี ใหม่นะครับ แล้วก็มีกระแสข่าวในเรื่องของการฟื้นนะครับ กองทุนวายุภักษ์นะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ช่วงเช้านะครับ มีการไล่ราคาหุ้นนะครับ ดันให้ดัชนีเนี่ยขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ก่อนที่จะมีแรงขายทำกำไรนะฮะ กดดันให้ดัชนีเนี่ย ค่อยๆลดช่วงบวกนะครับ และเหลือปิดบวกได้เพียงแค่ สอง จุดเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มหุ้นนะฮะที่ปรับตัวขึ้นเด่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวผลักดันดัชนีในวันนี้เนี่ยมีอยู่ สาม กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกคือกลุ่มค้าปลีกนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มธนาคาร และกลุ่มที่สามคือกลุ่มสื่อสารนะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ร้ายกดดัชนีในวันนี้คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวเราไป ดู รายชื่อหุ้นนะฮะที่มีการปรับตัวขึ้นโดดเด่นในวันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มแรกกันที่ตัว Advance นะครับ วันนี้ Advance ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าใจว่านักทุนเนี่ยเข้ามา เก็งกำไรกันในเรื่องของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยประเมินนะครับว่าทิศทางของ Advance นะครับ จะมีกำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ เป็นภาพของการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่ลดลงนะครับ เป็นภาพของรายได้ค่าเฉลี่ยต่อเลขหมายที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ Advance เนี่ยจะประกาศงบและก็ประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ ประมาณสักกลางเดือนสิงหาคม ประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาดักซื้อเก็งกำไรกันก่อนนะครับ อ่ะมาดูกลุ่มถัดมาครับ บี เจ ซี ครับ บวกขึ้นมา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ บางจากบวกมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ ที ซี บวก หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และติดล้อบวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ตัวเนี้ยนะครับ คือ หลักทรัพย์ที่ได้เข้าคำนวณในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ รอบใหม่นะครับ วันนี้ปรับตัวขึ้นทั้ง สี่ หลักทรัพย์ สะท้อนให้เห็นว่านักทุนเนี่ยเข้ามาดักเก็งกำไร ก่อนที่หุ้นทั้ง สี่ หลักทรัพย์เนี้ยนะครับ จะเข้าคำนวณหรือว่ามีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีนี้นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูอีกกลุ่มนึงครับกลุ่มน้ำมันนะครับวันนี้กลุ่มน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นเด่นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับวันนี้ปตท.สผ.บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไทยออยล์บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกตรงๆครับว่ากลุ่มน้ำมันวันนี้มี sentiment บวกนะครับจากราคาน้ำดิบในตลาดโลกนะครับ เมื่อคืนนี้ปรับขึ้นทำสถิติสูงที่สุดในรอบสองเดือนนะ โดยเฉพาะตัวราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเนี่ยนะฮะปรับขึ้นไป เก้าสิบ เซนต์นะฮะหรือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไปปิดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับมีปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลาง ดูเหมือนจะมีความร้อนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่อิสราเอลนะครับเตรียมที่จะโจมตีเลบานอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องในยุโรปนะครับมีข่าวยูเครนเนี่ยนะครับส่งโดรนนะฮะเข้าไปโจมตีบรรดาโรงกลั่นในรัสเซีย และสุดท้ายเนี่ยเป็น ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่มีการอ่อนค่าลงอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาเชิงบวกหนุนราคาน้ำดิบได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกกลุ่มนึงนะครับที่ปรับตัวขึ้นเด่นในวันนี้ก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัว สเตคอน เนี่ยบวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับช.การช่างบวกมา สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ ที ดี บวกมา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูโฮมบวกมา หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้มีข่าวดีนะนะครับเป็นข่าวดีในเชิงของ sentiment นะครับหลังจากที่ทางการรถไฟไฟแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมที่จะเปิดประมูลแบบ e-bidding นะฮะ งานก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่นะฮะ นะครับทางคู่เส้นทางขอนแก่นหนองคายมูลค่ารวมเนี่ยไม่น้อยนะ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท จะเปิดประมูล e-bidding นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ นะครับและคาดว่าจะ ลงนามกับคนที่ชนะการประมูลเนี่ย ภายในสิ้นปีนี้ นะครับซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับจะกระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของหุ้นในกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างกัน นะครับซึ่งทีมกลยุทธ์ของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเลือกสเต็กนะครับเป็น top pick ของกลุ่มรับเหมา รวมไปถึงช.การช่างด้วยนะครับโดยมีราคาเป้าหมายตาม consensus ในส่วนของสเต็กนะฮะอยู่ที่ สิบ บาท สิบ สตางค์ส่วนช.การช่างอยู่ที่ ยี่สิบหกบาท ห้าสิบ นะครับและเลือกดูโฮมนะฮะเป็น top pick ในกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง ให้ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ สิบสองบาท สามสิบ สตางค์นะครับ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงฝั่งที่เป็นบวก ทีนี้มาดูฝั่งที่เป็นลบบ้างนะครับฝั่งที่เป็นลบนะครับแน่นอนวันนี้กลุ่มที่เป็นผู้ร้ายถ่วงดัชนีคงหนีไม่พ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้หุ้นเดลต้าลงไป สองจุด สามสามเปอร์เซ็นต์ ฮาน่าลบไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และ เค ซี อี ไม่น้อยหน้าครับ ลบไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องยอมรับตรงๆครับว่าวันนี้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มี sentiment เชิงลบ หลังจากที่หุ้นกลุ่ม tech ในตลาดต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลบ แทบจะทุกตัว นะคะโดยเฉพาะ NVIDIA หุ้น NVIDIA เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือปรับตัวขึ้นร้อนแรงมากนะนะครับแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นลงอีกครับส่งผลให้ ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้น NVIDIA เนี่ยลบไปแล้วถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามทฤษฎีเนี่ยนะครับถ้าราคาหุ้นปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า correction หรือว่ามีการปรับฐานนะครับเพราะฉะนั้น NVIDIA ตรงนี้เนี่ยถือว่าเข้าเกณฑ์ ของการปรับฐานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในสามวันทำการที่ผ่านมานะครับนี่คือ sentiment เชิงลบที่กดดันกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเรานะครับและปิดท้ายกันที่กลุ่มอสังหาครับกลุ่มอสังหาวันนี้ปรับตัวลงนะ เอ พี ลบไป หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับศุภาลัยลบไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และ เอส ซี เอส ลบไป ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าผิดหวังพอสมควรสำหรับกลุ่มอสังหาเนื่องจากมาตรการ นะครับที่จะเพิ่มการปรับสิทธิ์ให้ต่างชาติถือกองกรรมสิทธิ์ในคอนโดเนี่ยนะครับจากเดิมไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้นำเข้าที่ประชุมครม.ครับนะครับเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการของการจัดทำรายละเอียดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาลบสำหรับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในวันนี้นะครับทั้งหมดนี้คือสรุปประเด็นเซตนะครับสำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนขอบคุณครับ